แจกซองอั่งเปานะครับผมได้ทำการดำเนินการแจกมาเรื่อยๆนะครับก็ตกประมาณ หนึ่ง เดือนแล้วตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมจะมาแจก หนึ่งร้อย บาทนะครับซึ่งสมาชิกหลายคนนะเรียกร้องกันมาแอดแอดก็อยากจะให้แอดแจกหนึ่งร้อย บาทบ้างนะครับแจก ยี่สิบ บาทแจก สามสิบ บาทมาน้อยเกินไปนะวันนี้ตรุษจีนดีเดย์นะครับผมก็เลยนำ TrueMoney Wallet หนึ่งร้อย บาทมาแจกสำหรับอั่งเปานะครับในคลิปวิดีโอนี้ ซึ่งก็ไม่ต้องมาวุ่นวายกับเรื่องกิจกรรมใดๆนะก็สามารถหยิบมือถือขึ้นมานะครับสแกนได้เลยง่ายๆแบบนี้นะครับไม่ต้องทำกิจกรรมไม่ต้องดูโฆษณาอะไรให้วุ่นวายครับ ส่วนใครนะครับเห็นแล้วว่าเป็นประโยชน์เป็นรายได้เสริมนะก็กดติดตามได้นะครับส่วนใครที่มองแล้วว่าเป็นคอนเทนต์ไร้สาระก็ไม่ต้องตามนะครับผมก็จริงใจแฟร์ๆเนาะโอเคยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยว่าช่องนี้แจกจริงๆนะครับหรือใครได้ไปแล้วจะขอบคุณผมผมก็จะขอบพระคุณในความกรุณามากๆเลยนะครับจะได้มีกำลังใจในการแจกซอง TrueMoney Wallet แบบนี้นะครับก็โอเควันนี้ลาไปก่อนครับ
สำหรับสมาชิกที่ต้องการร่วมกิจกรรมรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet ทุกวันนะครับ Telegram สามารถดาวน์โหลดที่ App Store และ Play Store ได้ครับ กดสแกนเพื่อที่จะหากลุ่มการทำกดคำว่า add แล้วก็ K ตัวใหญ่ A B นะครับ แอดเก็บ True นะครับมี สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกจะเป็นแอดเก็บ True นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเก็บโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งแอดเก็บตังค์นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เอาไว้แลกเปลี่ยนข่าวสารนะครับ แล้วก็แบ่งปันงานที่จะสร้างรายได้สร้างเงินออนไลน์ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอในครั้งถัดไป ใน อี พี นี้นะครับจะต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป วันนี้สวัสดีครับ